ครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่องเสถียรแชร์แนลนะครับ วันนี้มาอยู่ท้องทุ่งนานะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ บรรยากาศตอนเช้า รู้สึกว่าเมื่อเช้านี้ได้ยินเสียงฟ้าร้องมานะครับ แต่ผมก็เอาวัวออกกลางทุ่งนะครับ เอาวัวออกกลางทุ่ง ก็วันนี้ ก็เราอยู่กับบรรยากาศนะครับ ชิวๆนะครับ บรรยากาศชิวๆนะครับ นำวัวออกกลางทุ่งแต่เช้านะครับ วัวผมก็มีอยู่สี่ตัวนะครับ สี่ตัวนะครับ ก็โน้นตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็แม่แดงนี่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอชาโลเล่ตัวหนึ่ง แล้วก็นี่ที่ทองขาวนะครับ เอาวัวกินหญ้าแต่เช้านะครับ เขาเพิ่งเอาข้าวโพดออกไปนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ นะครับ มาเก็บเกี่ยวข้าวโพดนะครับ ปีนี้ข้าวโพดราคาก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าข้าวโพดที่เขาทำที่ติดกับของผมนี่รู้สึกผลผลิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้จักสาเหตุนะครับ สาเหตุไม่รู้จักนะครับ น่าจะใส่ปุ๋ยไม่พอเปล่า <laughs> นะครับ เกษตรกรตอนนี้ถ้าลงทุนไปเยอะใส่ปุ๋ยเยอะอะไรเยอะก็ลำบากนะครับ ลำบากนะครับ นี่ผมเคยเอากล้วยให้มันกินนะครับ อันนี้นะครับ ทองขาวนี่ครับ ใกล้คลอดแล้วนะครับ ใกล้จะคลอดแล้วนะ นี่กำหนดคลอดวันที่ 7 พฤษภาคม 2565 นะครับ ก็วันนี้ก็วันที่ 30 แล้วนะครับ วันนี้วันที่ 30 เดือนเมษายน คือเดือนวันสุดท้ายของเดือนเมษายนนะครับ ก็ถ้านับจากนี้ก็เหลืออีก 7 วันนะครับ ก็เหลืออีก 7 วัน ดูนะครับ ลักษณะของเขานะครับ อวัยวะเพศก็เริ่มป่งพองแล้ว นั่นนะ นั่นนะครับ นะครับ เริ่มโตแล้ว นมก็ลงแล้วนะครับนะ นม ดูนมเขาก็จะลงแล้วนะครับ ก็น่าจะใกล้แล้วนะ ผมผสมหลอดนะครับ กับแกรนด์แชมป์นะครับ มาเทอดอร์แกรนด์แชมป์นะครับ นี่เลยนะครับ ชื่อทองขาวนะครับ ลูกของเขาก็คือชาโลเล่ตัวโน้นนะครับ ตัวโน้น ชาโลเล่นะครับ นี่เลยนะครับ ทองขาวเป็นไงบ้างทองขาว ก็ เรามาทำการเลี้ยงปศุสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรนี่ก็ ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก นะครับ ก็คือ ตอนเช้ามันก็เอาเขามาปล่อยนะครับตอนเย็นก็ เอากลับ หรือตอนกลางวันก็เอาให้กินน้ำหน่อยนึง นะครับ ผมต้องผูกไว้นะครับไม่งั้นเขาจะไปกับเพื่อนเขา นี่เพื่อนเขา นะครับเพื่อนเขาเยอะเลย นะครับ ก็อยู่ใกล้กันนะครับ อยู่ใกล้กัน ชาโลเล่นี่เขาอายุก็ใกล้จะได้ผสมแล้วนะครับแต่มัน ประมาณเหลือประมาณสักสองเดือนหรือ3 เดือนนี่แหละ นะครับ เหลือ2-3 เดือน นะ เพราะว่าถ้าให้ผสมไว ไปก็ไม่ดีนะครับวัว นะครับ นี่นะครับชาโลเล่ เป็นไง รวยรวย รวยรวย อร่อยรวย อร่อยรวย ชื่อรวยรวยนะครับตัวนี้ <laughs> ผมก็ใจใส่ชื่อแม่เขาก็ทองขาวตัวหนึ่งทองแดงตัวนี้ทองแดงนะครับ นี่นะทองแดง คิดว่าผมจะเอากล้วยให้กินมั่ง เนี่ยหันหน้ามามอง ถ้าเราเอาอะไรให้เขากินดีเขาก็จะตามเราครับ วัว แต่ก่อนมานี่ไม่เชื่องนะครับ มันเห็นเราดีๆไม่ดีก็จะเตะเอานะ ไปอยู่ทั้งหลังมันอะเตะเลย นะครับ นี่ทองแดงเห็นไหมฮะเดินมาหาเลย ทองแดง เดี๋ยว เดี๋ยว ทองแดง ทองแดง นะลูกเขาก็ตัวโน้นนะครับ นั่นแหละครับลูกเขาก็ชื่อ เฮงเฮง เมื่อกี้ลอยๆนะครับตัวนี้ก็เฮงเฮง นะครับ เฮงเฮง ทองขาวเขาใกล้จะคลอดแล้วจะได้สมาชิกใหม่ นะครับ อันนี้ก็รวยๆ อันนี้ก็ทองแดง ทองแดงนี่ก็จะคลอดปีนี้เหมือนกันนะครับ เขาท้องประมาณ3 เดือนกว่าแล้วครับ ทองแดง นะครับ ทองแดงก็ วัวเนี่ยท้อง ก็8 เดือน 9 เดือนนะครับ ก็พอๆกับคนนะครับวัว นะครับ พอๆกับคนเลย ต้นข้าวโพดนะครับก็ออกมาใหม่แล้ว นะครับ ที่เม็ดมันตกครับที่เขาดูดไปไม่หมด นะครับใช้รถดูด ไปไม่หมดเก็บเกี่ยวนะ ก็นี่ห้างผมนะที่ว่าผมทำไอ้ที่ ตากอากาศนะครับ ที่สำหรับตากอากาศนะครับ เราก็อยู่กลางทุ่งนาอย่างนี้ครับบรรยากาศดีครับ ถ้าเรา ไปอยู่ในเมืองแล้วแต่ก่อนผมอยู่กรุงเทพก็แออัดนะครับ แออัด ตอนเช้าก็เจอแล้ว รถลาขอควายนะครับควัน สารพิษมลพิษ PM 2.5 นะครับมาอยู่อย่างนี้บรรยากาศดีครับ เราก็หากิจกรรมอะไรมาทำเล่นๆไปนะครับเนาะ อย่าหวังว่าจะทำแล้วจะได้กำไร ผลกำไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดครับ หรือความเราพอใจยังไง นะครับพอใจที่จะให้ตัวเองมีความสุขยังไง หาเงินมาทั้งชีวิตแล้วนะครับ พอหรือยัง นะครับ ถ้าเราคิดว่าเราจะเอาเยอะเนี่ยคนเราไม่มันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ไม่มี infinity นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ หาไปเรื่อยๆแล้วหามาเพื่ออะไร ตอนไหนเราจะมีความสุข นะครับ มาถึงตอนนั้นแล้วตอนไหนเราจะมีความสุขนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเรา ยัง ไปต่ออีกก็ มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราหวังว่า จะเอาความสุขตอนบั้นท้ายชีวิตก็ กลับจากที่ทำงานมาได้เงินพอแล้วก็ มาอยู่กับท้องทุ่งนาก็ดีนะครับ สำหรับคนที่มีท้องทุ่งนามีที่มีฐานนะครับ แต่สำหรับคนไม่มีก็ต้องหาไปก่อนนะครับ <laughs> ต้องหาไปก่อน นะครับ ถ้าไม่หาก็ มันก็เป็นที่เราอยู่หากินนะยากนะครับ เพราะโลกสมัยใหม่นี่ มันมีปัจจัยเรื่องเงินเรื่องทองนะครับมีส่วนประกอบมา เรื่องรถเรื่องลาอะไรอย่างเงี้ย บางทีจะไปไหนก็ ไม่มีรถมีลาก็ไปโอ้ยไปลำบากนะครับ ไปลำบาก จะหาอะไรแน่นอนกับชีวิตนะครับคนเรา บางทีอยู่ๆทำงานอยู่ก็ ล้มหายตายจากไปกันก็มีนะครับบ้านผมก็วันนี้ก็มีงานขาวดำผมก็ไม่อยากจะคุยถึงนะครับ ไม่อยากจะพูดถึงนะครับ บางคนฟังแล้วมันจะห่อเหี่ยวนะครับ อยู่เราอยู่อย่างนี้แหละสบายใจนะครับ ช่วยเขาบ้างช่วยทางบ้านทางเมืองบ้าง เหลือเวลาเราก็มาทำกิจกรรมกิจการของเราไปเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่องเสถียรแชร์แนลนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ คำพูดใดวาจาใดที่ ผมพูดไปแล้วมันไม่เพราะไม่สนอหูนะครับก็ขอโทษนะครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่ดูรายการของเรานะครับ ดูช่อง YouTube ของช่องเสถียรแชร์แนลนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ท่าน ที่ชมในรายการของเรานะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานะก็กดติดตามให้เรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ขอสวัสดีครับ